โรคจอประสาทตาเสื่อม ส่วนใหญ่จะเจอในคนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ในกรณีของคนไข้นะครับ คนไข้ยังอายุน้อยอยู่ ซึ่งจะเจอได้น้อยมากๆจริงๆครับ
คือ หมายความว่า
หมายความว่าคนไข้จะมีความสามารถในการมองเห็นเนี่ยเริ่มลดลงมาเรื่อยๆ แล้วจะตาบอดสนิทภายในเวลา 2 ปีครับ
หมายความว่า ผมจะต้องตาบอดภายใน2 ปีนี้เหรอครับ
ใช่ครับ หมอเสียใจด้วยนะครับ
เฮ้ยบังจะทำอะไรเนี่ย
นี่แกอย่าเข้ามานะเว้ยแกเข้ามาบังโดดจริงๆนะเว้ย
บังหยุดเลยบังใจเย็นๆนะ มาคุยกันให้รู้เรื่องได้ไหม
คุยเหรอ ชาฮีน นี่บังกำลังจะตาบอดนะเว้ย ตาบังมันกำลังจะบอดนะเว้ย แล้วบังกำลังจะมองอะไรไม่เห็นละ แล้วบังจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงวะฮะ
นี่บัง ผมมีนี่มาให้บังด้วย
อะไรอะ
เอ้ยไหนๆเนี่ยบังจะต้องเป็นคนตาบอดแล้วอะ วันนี้บังก็มาลองฝึกเป็นคนตาบอดดูสิ เอ้ยบังนี่แต่ว่า
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
บังต้องใส่แว่นแบบนี้ด้วย ใส่เลยใส่เลยใส่ด้วยใส่ด้วย
ต้องใส่แว่นด้วยนะ แบบนี้นะ
เอ้ยใช่เลย
โอ้โห นี่ถ้าจะขนาดนี้นะก็คงต้องไปขายลอตเตอรี่แล้วแหละมั้งเนี่ย
อ่ะลองดู โอ้โห
ซื้อไหมครับพรุ่งนี้รวยครับ
นี่เหมือนคนขายลอตเตอรี่จริงๆเลยนะเนี่ย
ซื้อไหมครับพรุ่งนี้รวยครับโอ้โห
<laughs> อะไรของบังเนี่ย
ไอเดียนี้ดีว่ะ
ดีสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะชาฮินบัง
ลองฝึก
อยากจะเข้าห้องน้ำมารู้สึกปวดฉี่แถวนี้มันมีห้องน้ำไหม
ห้องน้ำเหรอบัง
ใช่
เออแล้วทำไมบังไม่รอไปเข้าที่สำนักงานอุทยานอะบัง
โอ้ย ตอนนี้บังปวดฉี่มากเลยอะบังว่าเดี๋ยวบังฉี่แถวนี้ก่อนดีกว่างั้นเอ็งรอตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวบังมานะ
เออบัง ไปดีๆนะบัง
โอเค เสียงปืนนี่หว่า เฮ้ย
อ้าวบัง ทำไมมาฉี่นานจังอะนึกว่าโดนคลื่นซัดไปทะเลทิ้งตายแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วรีบไปดีกว่าเนี่ย ฟ้าร้องฝนกำลังจะมาเลยไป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 รีบไปเลยรถจอดอยู่ตรงไหนรถจอดอยู่ตรงไหนฮะ
รถอยู่ฝั่งนู้นรถอยู่ฝั่งนู้น
นำไปเลยนำไปเลย นำไปเลย
จบแล้วเหรอ เฮ้ย นี่ไม่ทันจะรู้เรื่องก็จบคลิปซะแล้วโห นี่ถ้าอยากดูเต็มๆรวดเดียวจบเลยนะ ไปที่เว็บไซต์ whiteflix.tv เว็บไซต์ที่รวบรวมรายการสาระบันเทิงฮาลาล ดูยังไง กดที่ลิงก์ด้านล่างเลย นี่มีลิงก์ด้านล่างอยู่เนี่ย ด้านล่างเนี่ย กดเลย กดได้เลย กดได้เลย ไม่ใช่นิ้วกดนะ ใช้คลิกอ่ะ ใช้คลิกอ่ะ กดลงไป กดไปเสร็จดูเว็บได้เลย กดดิ กดยัง ยังไม่กดใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ตามไปที่บ้านใช่ไหมฮะ กดได้ยัง กดยัง กดแล้วดูเลย